มาไหว้สักการะ อยู่คำชะโนดนะคะทุกคน ไป ไม่เป็นไรเดินเลย หลัง ร่มเย็นมาก นานแล้วไม่ได้มา อะไร อะไรลูก อะไรไหน ไหน เอาแม่คือบ่เห็น
กระปอมกา
อ๋อตัวใหญ่ๆนะบอ
คอแดง ปะล่ะ
ไหนไหนไหน
ไม่ของผิวปากของมันดูค่ะ
ปล่อยพ่อไปผิวท่าแล้ว กระปอม ตัวใหญ่มาก นี่ไง อีกัวน่าอีกัวน่า ข้างในก็จะร่มรื่นมากๆเลยนะคะทุกคน ครั้งที่สองเลยเนาะที่เรามาเนาะ เดินเข้าไปก็เป็นร่มไม้นะคะต้นไม้เยอะแยะเลย วัยรุ่นวัยรุ่น รุ่นก่อนเด้อ <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่น รุ่นเหิมเด้ออันนี้ หลังสุดนี่คือรุ่นเหิมนะคะ <laughs> ทีมฟุตบอลนึ่งเด้อนี่ ถึงแล้ว บริเวณ ข้างๆนะคะทางเข้า ไหน อ๋อทางพึ่ง
มาแล้วครับคุณภาพครับเราก็ได้กราบไหว้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ปัจจัยก็ปัจจัยใบสีดอกไม้พวงมาลัยมาปูบุหรี่ของท่านติดแนบไปเลยนะครับที่เราจะได้ขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงานเปิดดวงบารมีวาสนาให้กับตัวเราซึ่งได้มาพึ่งบาไปบุญพ่อปู่แม่ย่าในวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งแก่ครอบครัวตัวท่านนั่นแหละนะครับท่านได้กราบไหว้ปู่ย่าท่านได้ขอพร อีกอย่างในร่วมทำบุญกับพ่อปู่ย่าก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแก่ครอบครัวตัวเราเลยนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อาหังวันทา
อะหังวันทา
นาคาธิบด
นาคาธิปดี
ี ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อาหังวันทา
อะหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิปดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
มานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเช
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาท่านชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาขอพรให้องค์ปู่องค์ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้นขอครับ ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขายสิ่งไหนก็ขอให้ร่ำให้รวยการงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เกหสถานขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้จงได้ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุเอาทีนี้เสร็จจากพิธีในการกราบไหว้ขอพรแล้วคุณท่านน้อมนำเข้ามาถวายได้เลยนะครับลาเลยพี่น้องเด้อ ปัจจุปัจจัยอยากทำบุญพี่น้องก็อยากช่วยบริจาคบอกปู่พระเจ้า
เข้ามาจะเป็น ปู่ย่านะคะ